ผมเชื่อครับว่าหลายคนนะครับมีคำถามที่สงสัยและคาใจมานานแสนนานครับก็คือต้องคุยนานแค่ไหนนะถึงเรียกว่าคนนี้เป็นคนคุยถ้าคุยอาทิตย์เดียวรู้สึกดีเนี่ยเรียกคนคุยได้ไหมหรือถ้าหากว่าคุย3เดือนถึงจะเรียกว่าคนคุยได้กฎเกณฑ์ของคำว่าคนคุยเนี่ยมันอยู่ตรงไหนผมเชื่อครับว่าหลายๆคนนะครับมีข้อสงสัยอันนี้อยู่ในใจแต่ผมต้องบอกแบบนี้ครับว่านิยามคำว่าคนคุยของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะแต่วันนี้ผมจะขอยกสัญญาณแล้วกันที่มันบ่งบอกว่าเนี่ยคือคนคุยกันจริงๆที่แบบว่ากำลังจะเป็นแฟนกันละเขาต้องมีสัญญาณประมาณนี้แหละถึงเรียกว่าเป็นคนคุยจริงๆโอเคเรามาดูครับว่ามันมีสัญญาณอะไรบ้างกับการที่เราจะเป็นคนคุยของใครสักคนสัญญาณข้อที่1ครับก็คือทั้งคุณและเขาเนี่ยต้องสามารถพูดคุยสิ่งที่อยู่ในใจได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าคุณคิดถึงเขาคุณสามารถบอกเขาได้เขาคิดถึงคุณเขาสามารถบอกคุณได้หรือแม้แต่คุณงอนเขาหรือเขางอนคุณก็สามารถบอกความรู้สึกที่มันอยู่ในใจคุณออกไปได้ถ้าหากว่าคุณกับเขาสามารถพูดเรื่องความรู้สึกกันได้แบบตรงไปตรงมานี่คือสัญญาณหนึ่งที่บ่งบอกว่าคุณถือว่าเป็นคนคุยกันละแต่ถ้าหากว่าตัวคุณหรือเขายังรู้สึกว่าฉันจะมีสิทธิ์ไหมนะที่จะงอนหรือที่จะคิดถึงมันอาจจะยังไม่ถึงจุดที่เรียกว่าคนคุยสำหรับนิยามของคนหลายๆคนครับนอกเหนือจากความรู้สึกเนี่ยครับมันยังเป็นในเรื่องของมุมอ่อนแอที่คุณมีเนี่ยคุณกล้าเปิดเผยให้เขาเห็นไหมและเขากล้าเปิดเผยให้คุณเห็นไหมหรือว่าความฝันของคุณเป้าหมายในชีวิตคุณคุณกล้าเล่าให้เขาฟังไหมสิ่งที่มันดูเพ้อฝันคนอื่นฟังแล้วหัวเราะเนี่ยคุณกล้าเล่าให้เขาฟังเปล่าและเขากล้าเล่าให้คุณฟังเปล่าถ้าหากว่ากล้าเผยจุดอ่อนหรือกล้าเผยความฝันและเป้าหมายมันบ่งบอกแล้วว่าสองคนนี้มีความไว้ใจซึ่งกันและกันมันก็สามารถเป็นสัญญาณได้ว่าเนี่ยคนคุยกันและข้อที่2ครับสัญญาณที่บ่งบอกว่าเนี่ยคือคนคุยกันก็คือคุณมีแผนในอนาคตร่วมกันครับแน่นอนว่าคนที่ถ้าหากว่ายังไม่ถือว่าเป็นคนคุยนะจะไม่มานั่งคุยหรอกครับว่าแผนอนาคตคืออะไรเพราะว่าบางทีเผลอๆยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบจะหายไปเมื่อไหร่นับภาษาอะไรกับมาคุยอนาคตนึกออกปะแต่ถ้าหากว่าเป็นคนที่คุยกันแล้วแน่นอนว่าการคุยถึงอนาคตร่วมกันก็เป็นสัญญาณว่าฉันกับเธอเนี่ยต้องเดินกันไปอีกหลายก้าวนะฉันกับเธอมีแผนจะทำอะไรร่วมกันนะมันอาจจะไม่ต้องเป็นธุรกิจหรือการงานอะไรก็ได้นะฮะมันอาจจะเป็นแค่แบบแผนไปเที่ยวด้วยกันเดือนหน้าเงี้ยแค่นี้ก็ได้ก็ถือว่าเป็นแผนที่อย่างน้อยเธอกับฉันต้องคุยอีกสักเดือนหนึ่งนึกออกปะและข้อที่3ครับก็คือคุณกับเขาเนี่ยมีความสุขเวลาที่อยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการเดินจูงมือกันหรือว่าไปกินข้าวอร่อยๆด้วยกันไปดูสถานที่สวยๆด้วยกันไปช้อปปิ้งด้วยกันทำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำร่วมกัน2คนแล้วคุณรู้สึกว่ามันมีความสุขมากเลยแล้วคุณก็สัมผัสได้ด้วยนะว่าคนที่อยู่ตรงหน้าคุณเนี่ยเขาก็มีความสุขเหมือนที่คุณกำลังมีความสุขอยู่หรืออาจจะเป็นการพูดจาหวานๆใส่กันก็ได้แล้วคุณก็หยอกล้อเล่นกันหยอดกันไปหยอดกันมา ถ้าหากว่าคุณสองคนมีความรู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกว่ามันเป็นตัวเองเหลือเกิน ทั้งสองฝ่ายไม่รู้สึกอึดอัดเลย ไม่อยากจะกลับบ้าน อยากจะอยู่ถึงดึกกว่านี้ ถ้าหากว่าคุณมีความรู้สึกแบบนี้มันเป็นสัญญาณหนึ่งละที่บ่งบอกว่าคุณเป็นคนคุยกัน แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าในข้อข้อนี้เนี่ยไม่ต้องคนคุยก็มีความสุขได้นะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าเอาข้อเดียวมาเป็นสัญญาณนะ คุณต้องดูองค์รวมทั้งหมด และข้อที่4ครับก็คือคุณกับเขาจะไม่ปล่อยมือกันง่ายๆครับ แน่นอนครับว่าระหว่างที่คุยกันความสัมพันธ์เติบโตขึ้นไป มันต้องมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน มีปัญหากัน แต่ถ้าหากว่าเราไม่รู้สึกว่าคนคนนี้เราอยากจะจริงจังด้วยแน่นอนพอเจอปัญหาปุ๊บบางทีไม่แม้แต่จะถามด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไร เลือกที่จะตัดเลือกที่จะเท เลือกที่จะไปเลย หายไปเฉยๆ แต่ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าจริงจังกับใครสักคน หรือว่าเขาจริงจังกับเรา แน่นอนครับ ถ้าเจอปัญหาหรือความไม่เข้าใจบางอย่างเกิดขึ้น เราสองคนจะต้องเคลียร์กันครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันน่าเสียดาย ถ้าหากว่าเราต้องเสียคนคนนี้ไป เพราะนี่คือคนคุยไง แต่ถ้าหากว่ามันไม่มีการแคร์ความรู้สึกกันเลย นั่นแปลว่ายังไม่ถึงขั้นคนคุยกัน แค่จีบจีบเตาะเตาะขำๆเฉยๆ และข้อที่5ครับก็คือ คุณและเขาจะรักในตัวตนของกันและกันครับ แน่นอนครับว่าคนเราเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียถูกไหม แต่ถ้าหากว่าคนคุยกันที่กำลังจะเป็นแฟนกันเนี่ยเขาต้องรู้จักคุณพอสมควร คุณต้องรู้จักเขาพอสมควร แน่นอนว่าระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่เห็นแต่ข้อดี มันเห็นข้อเสียว่าเฮ้ยคุณนี่มีความเอาแต่ใจนะ นี่มีความขี้หึงอยู่นะ เอ๊ะอันนี้มีความดื้ออยู่นะ มีความไม่น่ารักอยู่นะ และถ้าหากว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยรับได้ในสิ่งที่อีกฝ่ายเป็นถึงแม้ว่ามันจะเป็นข้อเสียก็ตาม นี่เป็นสัญญาณบ่งบอกแล้วว่าคนคนนี้ฉันจะจริงจังด้วย ฉันพร้อมที่จะเดินไปกับเขา ฉันพร้อมที่จะปรับปรุงปรับเปลี่ยนไปพร้อมๆกับเขา และนี่แหละครับก็คือสัญญาณ 5 ข้อครับที่บ่งบอกว่านี่แหละคนคุยกัน แต่ว่ามันก็ไม่ถือว่าทุกคนจะต้องยึดหลักแบบนี้นะถึงเรียกว่าคนคุย ผมพูดถึงว่าคนที่คุยกันเพื่อจะเป็นแฟนกันเนี่ยเขาจะมองหลักๆประมาณนี้ ซึ่งถ้าหากว่าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์เลยนะครับ หรือว่าถ้าหากว่าเพื่อนคุณกำลังสับสน เอ๊ะ คนที่เขาคุยกับฉันอยู่เนี่ยเขาชัดเจนกับฉันไหมนะ หรือว่าฉันคิดไปเอง แท็กให้เขามาดูครับ และผมเชื่อว่าคลิปนี้จะช่วยทุกคนได้ครับ ผม Chong Charis ครับ